สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ ตะวันค่ะวันนี้ก็มาอยู่ วันนี้มารีวิวกัน นี่ก็คือ เออที่อันนี้เออเอออันนี้เอา ไม่ห่างใจได้อยู่ค่ะว่ามันจะทาได้ แต่เขียวๆเนี่ยมันทาได้ เห็นไหมคะมันจะเป็นลูกเห็นค่ะถ้าผ่ามันไม่เป็นลูกมันจะ คือ อันก็ใช้ได้เหมือนกันมันก็ เหมือนกับไอ้นั่นน่ะที่มันชอบใจมากเลย โอ้โหชอบแต่จริงยังไม่ใช้เลยไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยใช้ก็อย่างนี้ห้าบาทค่ะสิบบาทก็เอา เอาไปสิบบาทนะสิบบาทก็ได้แต่อันนี้เกะกะมากเลย อันนี้ก็ถ่าย แบบนี้ก็ได้นะถ้าแบบนี้ก็ได้ตัวห้ามให้ถกผมนะถ้าถกผมก็วิธีนี้เอาอันนี้ไป ใส่ในภาพนี้แล้วก็ภาพแล้วก็มันเป็นคินโนบอลก็มันอันนี้เป็น บกออกนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นที่ทุกคนเคยใช้อ่ะ แบบนกตาก็ โอ้ย ลมนะคะแบบอันนี้ก็อืมใช้ไปเถอะก็อืมแชมพูนะคะแชมพูไอ้ละเอียดมากเลยใช้ได้ทุกวันทุกทีทุกเวลานะคะแบบอืมใช่มีกิจการนะคะ อืมอะไร ก็เพื่อนเรากลัวอันนี้ก็เอ้ยอ่อน ต้องใจจริงๆตัวเอา อันนี้พังแล้วนะอันนี้พังแล้วว่าอันนี้ยังใช้ได้อยู่แต่ว่ามัน ไว้เย็นนะคะไว้เย็นแล้วก็อันนี้ก็อาใช้เย็นนะคะใช้เย็นเออ อันนี้วันไหนอ่ะเพิ่นชอบวันนะคะ อันนี้ยังไม่แกะเลยอันนี้ไม่แกะทีนะคะไปเยอะมากไม่แกะแบบอันนี้ด้วย สวยมากเลยอันนี้นี่ค่ะแต่ว่ามันก็แบบนั้นแหละต้องใช้ให้เยอะนะคะ ค่ะ ใช้ให้เยอะนี่คืออะไรก็ไม่รู้มันแต่พอมัน ทาได้เออที่มันทาได้น่ะที่อะไรก็ไม่รู้เปิดให้ดู ให้ดูนะ โอ้ย นี่ค่ะเป็น <coughs> อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้แบบ ว่าแบบนี้ไหมอ่ะ ไว้เก่าไหมอ่ะทุกคน เคไว้เก่านะคะ อันนี้ก็อืมใช่ใช่มันคือไรเบอร์นะคะไรเบอร์อะไรก็ แล้วก็มันมันนะ พอแบบแล้วก็ต้องใส่ยังในนี้ไหมอ่ะก็ คลิปต่อไปก็จะเป็นไอนี้นะคะไอมาสามขวบเพิ่งสามขวบนะคะแล้วมันก็แกะกะกับนี้นะคะ นี่นะคะ นี่คือเบ็ด เอ้ย ที่เราชอบใช้อ่ะ นี่ค่ะที่เราชอบใช้คือ ที่มันคืออะไร แต่อันนี้มัน แล้วก็ไว้ทาทาแบบนี้ก็ได้เวนแล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็ตรงนู้นนะคะ ได้ ทั้งหมดก็บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ